ប៉ាពងវងពងប៉ាពងវងប៉ាពងវងពងប៉ាពងវងស្រីស្រីរំទីលបូតសរងស្រវឹងខ្លាំងពេលជ្រូបាត់ខោក្នុងផឹងទិញសអ100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេក
ผ้าโอ้ ว้าวลายอินทรีครับผม สวยงามครับเป็นงานภาพวาดนะครับเนาะสูตรคลาสสิก ผาลมครับสีขาว โอ้งามมีดีครับพี่น้อง ตานกอินทรีโอ้ เห็นจังเวียนนี่ ไหลไห้ได้นี่ <laughs> เบิ่งดวงตาครับ โหดเด็ดเลยครับพี่น้องงาม จะเป็นจุฬานะครับเนาะจุฬานี่จะสองห้องสีชมพูตัวนี้จะสองห้องการล้านครับผมเป็นงานคลาสสิกงาน กระสอบปูนครับผมถุงปูน โอ้ยบ่แม่นครับผม กระดาษห่อของ เห็นบ่น้อง
กระดาษคาบ
กระดาษเนาะ นี่ครับผม
กระดาษปูนนะครับกระดาษคาบ
นี่ครับ โอ้งานเนียนครับผม งานเนียนนะครับเนาะ ไปบ่ได้เด้นี่บ่มีเสียนเด้นี่ <laughs> ตัวต่อไปครับจะเอาสองห้องตัวนี้ขึ้นเนาะ สองห้องสีแดงครับผม ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่ครับ ธนูใบหวายครับผม ตัวนี้กับโมฮันมีเจ้าของครับน้องเพิ่นก็เฮ็ดเล่นนะครับเนาะ มาถ่ายเอาวาวเพิ่นนี่แหละ ตัวเดียวงานไม้ไผ่ครับ
เปลี่ยนออก แดดตัวนี้
เนี่ย ติดเปิดหน้าไม่ครับผม เก็บงานเนียนๆครับผม สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับพี่น้องพยักใดเนาะ ซอยกันอนุรักษ์ไว้ กำลังมัดหัวครับผม ร่มดีครับพี่น้องจังหวัดอุบลนะครับเนาะ แห้งถึงตอนแรกแห้งร่มดี กำลังเตรียมครับผมเตรียมหัวนะครับเนาะ จุฬาตัวนี้ร่องหรือเปล่าน้อง
ร่องเราแต่ร่มห่อนเนี่ย
อ๋อร่องแต่ห่มห่อนเนาะ เอาออกมาขอใส่นี้มั้ยครับผม <coughs> เคยเห็นแต่อยู่ในเฟซมาเบิ่งตัวจริงงามตัวละ ฝีมือแห้ง
แต่ก่อนไปเขียนลายมันก็ขึ้นแล้วล่ะครับแต่ หลังจากเขียนลายมาบ่รู้น้ำหนักมันเปลี่ยนจังซี่ เสื้อหนาวอยู่ข้างหลังอะ
นี่ ครับผม ว่าน้องเพิ่นนะครับเนาะ กำลังเตรียมหางครับ ตัวนี้จะเป็นเสือกสายพันธุ์ครับ 1.7 ครับพี่น้อง อุ้ยเบิ่งที่แหละครับมาตรฐานบ่นี่
ม่วนเอาเลย สาวกองสาวกองแล้วมานั่งม่วนเท่าเดียวโลด
นี่ แมนครับผมบ่ต้องไปม้วนใส่ไม้ให้มันเสียเวลานะครับเนาะ
ประมาณ100กว่าบาทครับ180 บาท
ประมาณ180 บาทครับผม ตัวนี้ตัวสีแดงครับ
ส่วนสุดท้ายมันวะ
เดี๋ยวไอ้ทายเดี๋ยวเยอะให้ก็ได้ <coughs> เอาชื่อนี้ก็ได้ตัว ครับเดี๋ยวจะเป็นคนเยอะให้น้องเขานะครับเนาะ เดี๋ยวมาถาชมกันครับ ว่าวสองห้อง มัน1.70 เมตรครับ เดี๋ยวมาถาชมกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นแนวใด เดี๋ยวออกจากรถกันครับ โอ้ท้องฟ้า แจ่มใสแห้งครับพี่น้องตอนนี้ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง นู่ใบหวายนะครับเนาะ ว่าวสองห้องประมาณ170 cm นี่ครับ ว่าวบ่พอหัวปานใด เล่นลมดีครับพี่น้อง แต่ว่าว่าวอีกเอียงสายจักน้อยครับผม ว่าวบ่พอหัว เอียงสายนี่แหละครับอาการของว่าวบ่พอหัวบ่พอหางนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ มาปรับใหม่ครับผม เป็นวาล์วใหม่นะครับวาล์วตัวนี้ ลูกสาวก็เอื้อนแหละครับ <laughs> กินขวาเดี๋ยวกินสายเนาะ นี่ครับผมกำลังปรับเนาะน้องกำลังปรับ แต่งใหม่ ต้มกำลังดีเนาะ
กำลังได้ ตัวนั้นสงสัยสนุกขาไปทางขวา แหบแหบแหบเลย
โอ้ยแม่นอีหลี
ตีกันแป๊บแป๊บเดียว
เอาลงดิ ยันใบตั้งแตก
ย่านแตก
ครับผมพี่น้องก็ย่านเดี๋ยวไว้ทำนี้ครับ พอดีแบตกำลังหมดนะครับผม บริษัทแบตมาแล้วครับเนาะนี่ครับ วิธีถกเข้านะครับเนาะเข้าสามเหลี่ยม เอียงด้านใดให้ถกไปด้านนั้นครับผม
ใส่ลายสดให้
ที่แก่วาวนะครับเนาะวาวกินใส่กินขวา สามารถแก้ได้ครับบ่ต้องไปตอกกงบ่ต้องไปสูตรกงคือเก่านะครับเนาะ บ่ต้องไป นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับน้องเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการจะเข้านะครับเนาะ ว่าจะมีอาการเอียงบ่ กำลังไล่เสียครับผม เอาบ่หางนะครับเนาะ หมดจักหน่อย บ่พอหางบ่พอหัว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับแบตเบิร์ดนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสานครับผม กะลาไปด้วยวาวเซลงามๆครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นคนอีสานเด้อครับพี่น้องหายเกี่ยวเขาแล้วหรือจังใดนะที่ต้นคนอีสานก็ที่ลงคลิป ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดครับผม นี่ครับ เอาพ่อหัวพ่อหางนะครับเนาะ ที่นี่บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ